นอกจากความหื่นอะเขาก็มีความแบบน่ารักอยู่นะอย่างเช่นเขาก็เหมือน
อืม
feel อยากให้เมียขาประทับใจ ก็แบบไปแอบถามคนอื่นมาว่าเอ้ยถ้าอยากหาของขวัญแบบว่าให้แบบสาวสักอันนึงเนี่ยจะเป็นอะไรดี
อืม อืม อืมอืม
คนเขาก็แนะนำว่าแบบด้วยความที่ภรรยาแบบน่ารักเนาะเป็นสัตว์เลี้ยงดีไหมเขาก็อุ๊ยถ้าคนแนะนำมาก็เชื่อเพราะว่าอยากให้แบบว่าเธอขาประทับใจเขาก็โอเคไปซื้อเป็นลูกแมวเปอร์เซียตัวหนึ่ง
อืม อืม อืมน่ารัก
ซื้อน่ารักเนาะขนฟูคิดภาพ
อ่ะ น่ารักสมกับความน่าทะนุถนอมของเมีย
ใช่ก็แบบว่าเหมือนเอ๊ะหรือว่าเขาซื้อมาเพราะว่าเขารู้สึกว่าเขาเป็นแมวน้อยนะ <laughs> แล้วเขาก็ซื้อมาให้สาวปรากฏว่าสาวชอบจริงๆเพราะว่าแบบมันน่ารักอะเนาะแต่ความตลกอะก็มีหลังจากนั้นก็คืออ่านแล้วอุ๊ยเอ็นดูเนาะคือนางอะแพ้ขนแมวคือแบบว่า
เออ อืม ก็คือเว่ยเซ่าแพ้ขนแมว
ใช่ค่ะก็คือพระเอกอะแพ้ขนแมวก็เป็นแม่ทัพใหญ่แค่ไหนก็คือแค่ขนแมวอะก็รู้สึกแบบคงไม่สบายตัวอะไรอย่างเงี้ยแต่ไม่วายพี่หลินด้วยความที่คิดถึงคืนนั้นตลอดเวลามั้งคือต่อให้แพ้ขนแมวรู้สึกไม่สบายตัวแค่ไหนในห้องก็ไม่วายขอสวีทกับนางเอกอีก
อืม อือหือ จะเอาให้ได้เหมือนกัน
จะเอาให้ได้